สวัสดีค่ะกลับมาแล้วนะคะกับคลิปความรักของชาววันอาทิตย์นะคะ ชาววันอาทิตย์ก็คือคนที่เกิดวันอาทิตย์นั่นแหละ ถ้าจะนับตามวันไทยวันสากลหรืออะไรเงี้ยพี่อยากให้ยึดง่ายๆเลยนะคะ หลักการ คือเราตั้งชื่อของเราอะชื่อจริงตามวันไหนให้ยึดวันนั้นเป็นวันที่เอามาดูดวงโดยรวมละกันนะจ๊ะอ่ะมากันแล้วสำหรับ EP นี้นะคะไปดูซิไพ่พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของชาววันอาทิตย์ใน EP นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่เลยนะคะ มีไพ่ The Fool The Fool เป็นไพ่ของคนที่ณเวลานี้คุณอาจจะอยากออกไปที่ไหนหรือตัวคุณเองมีความรู้สึกคุณอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเป็นการเคลียร์พลังงานอะไรใหม่ๆในชีวิตเป็นไพ่ของคนที่พร้อมที่จะเริ่มต้น คุณไม่ได้กลัว คุณไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรเลยคุณมีความรู้สึกว่าทุกๆอย่างมันทำได้หมดแหละมันสามารถเป็นไปได้นะคะหรือบางท่านอาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่หลุดลอย ก็ได้ ดูซิว่า The Fool สำหรับชาววันอาทิตย์คืออะไรขอดูรูปแบบ ความสัมพันธ์เรื่องราวในอดีตหน่อยของชาววันอาทิตย์กับเขาคนนั้นนะจ๊ะ หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วย Strength ไพ่7เหรียญไพ่ The World ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเหมือนได้มีการหยิบยื่นโอกาสหรือบางท่านมีการเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่ๆไปแล้วนะคะคู่กรณีคุณอาจจะอยู่ในชาวราศีสิงห์ก็ได้หรือว่าจะเป็นคนที่อยู่ในชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันได้ด้วย นะคะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ อยู่ห่างไกลกันแต่ว่ารู้สึกดีต่อกันสำหรับบางท่าน พอมันขึ้น Strength 7เหรียญกับ The World มัน พี่มองว่าบางท่านกำลังรอคอยการกลับมาของความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งที่ณเวลานี้มันห่างกันไปแล้ว ก็ได้นะคะไหนดูหน่อยซิ ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันมันเป็นยังไง คุณกับคนที่คุณนึกถึงเนี่ยชาววันอาทิตย์ ไหนดูหน่อย Justice คู่กรณีเป็นราศีตุลก็ได้นะคะ Justice 3เหรียญ ไพ่ไนท์ถือดาบแล้วก็ไพ่สี่ไม้เท้า สถานการณ์บางท่านเนี่ยอาจจะได้กลับมาคุยกันแล้วหรือบางท่านไม่ได้คุยกับตัวเขาคุณคุยกับคนในครอบครัวเขาคนในครอบครัวเขาคุยกับคุณครอบครัวคุยกันอะไรเงี้ย แต่ว่าเป็นไปในลักษณะของเรื่องหน้าที่การงานในส่วนของบางท่านที่ได้กลับมาคุยบางท่านมีการวางแผนถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ระดับครอบครัวด้วย นะคะ ดีมากๆถ้ามันยังไม่ดีแปลว่าคุณใกล้จะดีละเพราะหน้าไพ่มันดีโอเคไหมคุณรู้สึกยังไงกับเขาชาววันอาทิตย์ Tower Hierophant คู่กรณีเป็นพฤษภก็ได้ Chariot กรกฎก็ได้ สิงห์ก็ได้ The Sun The Star โอเค อ่ะ ประมาณนี้ ดูไพ่เขาแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณชาววันอาทิตย์ ไพ่เจ็ดดาบ มีไพ่แฮงแมน เจ็ดดาบแฮงแมน ไพ่เจ็ด คู่กรณีเป็นพิจิกก็ได้นะคะ ไพ่ห้าไม้เท้านะคะ ไพ่สองเหรียญ และไพ่เด็กถือเหรียญ โอเค หน้าไพ่เนี่ยตัวคุณเองพี่มีความรู้สึกว่าคุณต้องการเหมือนล้างไพ่ใหม่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย คุณไม่ได้สนใจว่ามันจะได้กลับมาหรือไม่กลับมา ณ ปัจจุบันคุณมีความรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเอง เลือกที่จะอยู่ในจุดที่สบายใจ เลือกที่จะอยู่ในจุดที่สบายใจ พี่มองว่าคุณจะไม่ทำอะไรไปมากกว่านี้ละ คุณปลงแล้ว คุณนิ่ง คุณเฉย คุณโฟกัสอยู่กับสิ่งที่คุณสามารถ control ได้ ในส่วนของเรื่องความสัมพันธ์นี้คุณปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิตละ พี่มองว่าจริงๆคุณยังรู้สึกมีความหวังกับความสัมพันธ์ที่มันพังลงไปนี้อยู่นะคะ คุณยังคงมีความหวังอยู่ แต่ว่าคุณไม่ได้ทำอะไร ในขณะเดียวกัน ในจังหวะที่คุณเริ่มปลงกับความสัมพันธ์นี้ มันก็เป็นจุดดึงดูดที่ตัวคุณเองจะเหมือนจะสื่อสารได้ จะได้รับสิ่งดีๆจากจักรวาลได้ ไพ่มันขึ้นมาบอกเลยอะว่าแบบมันสามารถสื่อสารหรือได้รับสิ่งดีๆจากจักรวาลได้อะไรได้ เพราะฉะนั้นแล้วการเป็น The Fool ของคุณ มันไม่ใช่การมโนนะ มันคือสิ่งที่สามารถสัมผัสกับพลังงานดีๆได้จริงๆนะคะ โอเคมาดูไพ่เขากัน ไพ่เขาคือไพ่ของคนที่ยังสงสัยกับความสัมพันธ์ที่มันต้องจบลงไปอยู่ บางท่านจบลงไปแบบหายไปเงียบๆเลย ย่องออกไปจากความสัมพันธ์ หายไปแบบกระทันหัน เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้มีเราคนเดียว ไม่รู้ว่าใครสงสัยใคร แต่ว่าตัวเขาเองยังคงอยากถือความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ ไม่ว่ายังไง ยังคงคิดถึง ยังคงคิดถึง ยังคงอยากถือความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะคะ ถึงแม้ว่าไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาต่อได้หรือไม่ แต่ว่ายังคงมีความรู้สึกคิดถึงตรงนั้นอย่างน้อยๆ ก็ในลักษณะของคนรู้จักก็ยังดีนะคะ อ่ะ ไหนมาดูซิแล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะเป็นยังไงใน EP นี้นะ ชาววันอาทิตย์ มีไพ่ Justice นะคะ มีไพ่ King เหรียญนะ และมีไพ่1เหรียญ และมีไพ่ The Moon คนที่นิ่งๆ คนนั้น ไม่รู้ว่าคนที่นิ่งๆ คือใครอาจจะเป็นคุณหรือเขาจะได้มีการหยิบยื่นโอกาสในการพูดคุยกันอย่างชัดเจนมากขึ้น แต่ว่าในความสัมพันธ์นั้นมันยังมีเรื่องราวของเรื่องราวทั้งหมดที่มันยังไม่ได้พูดอยู่ คือมันพูดได้อะ แต่ว่ามันเป็น เรียกว่าพูดในเรื่องที่สามารถพูดได้พื้นๆก่อน แต่อย่างอื่นที่มันยังคงเป็นเรื่องราวใต้น้ำเหมือนคลื่นใต้น้ำ เรื่องราวที่ยังมีความอิ่นแหนงแคลงใจ เรื่องราวที่ทำไมหายไป ทำไมต้องห่างกัน ทำไมนู่นนี่นั่น เรื่องราวที่มีคำถามอะ พี่มองว่าจะไม่ได้พูด แต่คุณและเขาจะได้มีโอกาสหยิบยื่นความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ จะได้มีโอกาสหยิบยื่นความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง เป็นโอกาสใหม่ๆ เป็นสิ่งใหม่ๆ ดูซิเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนชาววันอาทิตย์ ไหนดูกันหน่อย The Lovers นะ ไพ่ Devil โอ้โห ไพ่2ไม้เท้า แล้วก็ไพ่8ไม้เท้า เขารอคอยที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณมากๆเลยอะ คนคนนี้เหมือนคิดถึงคุณตลอดในช่วงระยะเวลาที่ห่างไกลกันนะ ไม่รู้ว่ามันห่างกันขนาดไหน แต่ว่าคิดถึงมากๆนะคะ อยากพัฒนาเป็นแบบคู่รัก อยากพูดคุย อยากสื่อสาร อยากพัฒนาไปในทิศทางที่มันดีอะ อยากแสดงออก อยากพูดคุย รู้สึกเหมือน เขารอคอยการสื่อสารกับคุณมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะคะ ขออนุญาตถามว่าเขาคุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณไหม ขออนุญาตถามนะคะ มีไพ่4เหรียญ มีไพ่4ไม้เท้านะคะ มีไพ่8ดาบ แล้วก็มีไพ่3ไม้เท้า หลักๆคนนี้คนเข้าถึงตัวค่อนข้างยากค่ะ เขาจะคุยกับคนที่เขาจำเป็นจะต้องคุย เช่นคนในครอบครัว หรือว่าคนที่ต้องสนทนาเรื่องหน้าที่การงานด้วย แต่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์เขาโอ้เสพติดคุณมาก นะ เขาคิดถึงคุณนะคะ อ่ะ มีเกณฑ์จะได้คอมมิตเมนต์หรือว่าปรับความเข้าใจกันในเร็วๆนี้บ้างไหม คู่นี้ของชาววันอาทิตย์ The Emperor นะคะ คู่กรณีเป็นเมษได้ Emperor High Priestess ไพ่9เหรียญ แล้วก็ไพ่7ถ้วย ในเรื่องของการปรับความเข้าใจยังเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยผู้อื่นมาช่วยเหลือนะคะ ณ เวลานี้ ยังคงมีความรู้สึกว่าคุยเฉพาะเท่าที่จำเป็นต้องคุย เพื่อขอกันกลับมาให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้นแล้วสถานการณ์ความสัมพันธ์ลึกๆ ยังคงเก็บไว้นะคะ ยังคงไม่ได้พูด แต่ว่าไม่เป็นไร พี่มองว่าอย่างน้อยๆ ความสัมพันธ์นี้รู้สึกว่าจะมีเรื่องราวของผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณเอ่ย เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ชาววันอาทิตย์ไหนดูซิ The World The Empress นะคะ ไพ่ Judgment และไพ่10เหรียญ หน้าไพ่พี่ไม่รู้จะพูดยังไง หน้าไพ่ไม่อวยนะทุกคน แต่ว่ามันดีจริงๆ ความสัมพันธ์ที่เขาอยากบอกคุณ ถ้าเขาเลือกคุณได้ เขามีความรู้สึกว่าคุณนี่แหละคือคนที่ทำให้เขาอยากมีครอบครัว คุณนี่แหละคือคนที่เป็นพ่อของลูกแม่ของลูก มันคือความสุขที่สามารถเติมเต็มได้ แล้วก็ไพ่ Judgment ขึ้น นั่นแปลว่าไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่รู้สึกว่าคนคนนี้คือจักรวาลส่งมาให้คุณ ไม่ว่าคนนี้จะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่อะไรก็แล้วแต่ชาววันอาทิตย์คุณกำลังจะได้เจอคู่ที่เรียกว่า เป็นคู่ที่อาจจะคู่กันมาหลายภพหลายชาติแล้วนะ นะคะ ไหนดูซิ มีอะไรที่ไพ่อยากแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้ชาววันอาทิตย์คะ Enemy Wife Scholar Fortune Reverse ไพ่ Sorrow Reverse และไพ่ Waiting เดี๋ยวพี่ขอขยาย Fortune Reverse หน่อย Fortune Reverse หมายถึงอะไรคะ Fortune Reverse หมายถึงอะไร หมายถึงไพ่ Four Reverse ไพ่ Death Reverse และไพ่ Tower Reverse โอเค ความสัมพันธ์นี้นะ พี่จะพูดเลยหนึ่ง มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดการให้อภัย ซึ่งกันและกัน บางท่านมีความรู้สึกว่ามันให้อภัยไม่ได้ หรือมี เพราะว่าคุณได้ไพ่ Tower ตรงนี้อะแล้วมันมีเรื่องราวที่มันยังไม่ได้บอกกันและไม่ได้คุยกันเป็น Hangman กับไพ่เจ็ดดาบ ถ้าคุณไม่สามารถเคลียร์ปัญหาสถานการณ์ที่มันคั่งค้าง แล้วทำให้ความสัมพันธ์คุณมันเป็นประเด็น เรื่องราวที่เกิดขึ้น มันน่าเสียดาย เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุ้มค่าแก่การรอคอย คุณจะไม่เสียใจอีกต่อไป แล้วที่สำคัญเขาในขณะที่มันห่างหายกันไป เขาส่องเขามองคุณอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เหมือนพอมันหายไป มันเหมือนได้มีการเรียนรู้ได้อยากทำความรู้จักกันมากขึ้น และที่สำคัญคือไพ่ไวซึ่งขึ้นมาตรงกับไพ่ที่เป็น The Empress กับไพ่10เหรียญนั่นแปลว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันสามารถที่จะ commitment ได้ด้วยนะคะมัน commitment ได้แล้วเขาเลือก มันเป็นไพ่ที่คุณจะถูกเลือกนั่นเองนะ โอเค จบไปแล้วค่ะกับดวงความรักของชาววันอาทิตย์สำหรับ EP นี้ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนะคะ มุมบนขวามือแอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวดูให้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขออภัยสำหรับเสียงเด็กน้อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ